สวัสดีทุกคนนะคะ ทานอาหารแบบนี้นะคะ แล้วทำให้มันดีต่อสุขภาพยังไง จะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วเทมเป้นะคะ ผสมงานะคะ จะเป็นถั่วเหลืองเนี่ยค่ะ ไซเดอร์ของมะพร้าว1ช้อน 2ช้อนนะจะใช้ดอกเขือปลายเศษ1/4ช้อนชาเท่านั้นเอง คนให้ละลายเสร็จตัว peanut butter นะคะที่ค่ะ1ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ คนไปให้มันเข้าเนื้อเลยนะคะ ถ้ามันข้นเกินไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เติมไซเดอร์เข้าไปอีกนะคะ ไซเดอร์นะคะเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะให้มันไม่ข้นจนหนืดเกินไป คนจนเข้าที่ดีแล้วนะคะ จะใส่ตัวน้ำมันงาไปนิดเดียวพอนะ ก็ใส่ไปแค่ ครึ่งช้อนชาพอนะคะ เข้าเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแตงกวาญี่ปุ่นเรามาหั่นก่อน นี่ให้เอาไส้รอไส้ออก มาหั่นเป็นเส้นยาวๆนะคะ ประมาณเท่านี้บางๆไซส์ประมาณหวานสีเหลืองค่ะ ก็นี่สีแดง เราก็หั่นเหมือนเดิมนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆแป้งปอเปี๊ยะเนี่ยมันจะเป็นแผ่นบางๆเนี่ย เพื่อที่จะให้เปลือกแป้งมันพอนิ่มก่อนนะคะ ก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ มาห่อนะคะ ตัวนี้ค่ะผักสลัดเราใส่ลงไปเลยนะคะ ก็เอาแตงกวาสัก2ชิ้นนะก็พริกเหลืองนะคะแสงตะวันนะคะนะคะแครอทที่เราซอยไว้ค่ะนี่ใช้ตัวเทมเป้ที่เราอบไว้แล้วนะคะ เราก็ต้องรีบห่อมาเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะห่อเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น้ำซอสที่เราทำไว้ขอบคุณก็จะใส่ตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ จะเป็นเมนูปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ